เว้ยเหี้ยมึงก็ได้แค่เปิดกีตาร์แหละน้อง ไม่ได้เปิดใจเขาหรอกเหี้ยแม่งเอ้ยนั่นแหละ ไม่มีใครสู้กูได้ กูคือ No one ในเซิร์ฟนี้ พอเออเหี้ยกูเหนื่อย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องราคาถูกที่สุดในประเทศไทย อย่าลืมไปอุดหนุนร้านหมูหยองshop กันนะครับ กิจกรรมแจกไก่ตันวันนี้ให้น้องๆหาตัวเลขทั้ง สาม ตัวภายในคลิป แล้วนำมาเรียงกัน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วพี่จะสุ่มแจกไก่ตันเสือนะครับ ยังไงเนี่ยเล่นกิจกรรมกันมาเยอะๆนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามก่อนเล่นกิจกรรมนะครับ ไม่งั้นพี่จะถือว่าน้องๆสละสิทธิ์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้พี่จะมาเล่นผล Dark คู่กับดาบเรนโกคูกันนะครับ ว่ามันจะตึงสักแค่ไหนพี่อยากจะรู้จริงๆไอ้ผล Dark เนี่ยยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย เอาละทุกคนเราก็มาดู skill ผล Dark กันตอนไม่ตื่นกันเลยเนี่ยเราก็มาที่ Awakening Expert นะเราก็มาดู skill ว่ามันตื่นหรือยังอันนี้ยังไม่ตื่นเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่าครับ ว่าไม่ตื่นมันเป็นอย่างไร นี่คือ skill ตัว Z นะแบบไม่ตื่น ต่อยออกไปโอ้โหเป็นหมัดแบบล็อกเป้านะครับ ดูที่ skill ตัว X กันบ้าง นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรไซโคนเหรอหลุมดำแล้วก็ระเบิดออกเฮ้ยอันนี้ก็เจ๋งนะ มาดู skill ที่สามกันบ้างครับ อันนี้คือทุบพื้นแล้วก็มีหลุมหลุมแบบว่าหลุมดำเออมาดู skill ตัว V ครับ Dark Bomb โอ้คล้ายๆแบบไม่ตื่นเลย ไม่ตื่นกับตื่นคล้ายๆกันเลย skill ตัว V เนี่ยแต่ความที่แบบว่าตัว Z แล้วก็ตัว X อะไรอย่างเงี้ยคือมันเปลี่ยนไปมากเลยนะ มันไม่เหมือนเดิมอะดู skill ตัว C ฮึบโอ้โห อลังการงานสร้างจริงครับน้องๆเดี๋ยวเรามาดู skill แบบว่าตื่นกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่เราก็ตื่นให้หมดเลย เรามาดูที่ skill แรกก่อนเลย มันจะเป็น skill เหมือนแบบว่าดาบมืดอะเห็นไหมเห็นไหมมันมีดาบขึ้นมาตรงมือเราแล้วเราก็ฟันออกไป เพียงแค่ต้องเล็งหน่อย นิดนึง skill ตัว X ก็เป็น skill แบบว่าดูดนะ ดูดศัตรูเข้ามาแล้วก็ combo ได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย เป็น feel นั้น ส่วน skill ที่สาม skill ตัว C นะครับ เป็น skill หลุมไม่มีสิ้นสุดก็คือแบบว่า เนี่ยแหละล็อกเลยแล้วก็ combo ต่อได้เลย เห็นปะต่อไป skill ตัว V ก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ไม่มีตื่นหรือไม่ตื่น มันเป็น skill ulti อืมตื้มระเบิด ส่วน skill ต่อไปเป็น skill สุดท้ายก็คือ skill เคลื่อนที่นะ เป็น skill ตัว F สามารถเคลื่อนที่ขึ้นบนฟ้าได้ด้วยเห็นปะคือแบบแม่งโกงนะ เวลาศัตรูจะหนีเราเนี่ย เราก็เอา skill ตัว F เข้าไป แล้วก็ C แล้วก็ combo ต่อเลย เห็นปะมาเป็น step มาเป็น step ปันเลย skill ก็จะประมาณนี้แหละครับน้องๆ เดี๋ยวง่ายๆเดี๋ยวเราไป พี วี พี กันดีกว่าว่าดาบเรนโกคูกับผล Dark เนี่ยอันไหนจะตึงกว่ากันไปไปดูกันเลย อ้าว อ้าวไอ้สัตว์ไปไหนหนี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 ไปไหน ดูดแม่งเลย หนีไปไหนหนีไปไหน อ้าวอย่างนี้โดนอย่างนี้โดนไอสัตว์ เฮ้ยเหี้ย skill ไม่โดนอีกแล้ว มาดิควายอย่างนี้ตายดิครับโอ้โหพี่เมมอยู่ตะกี้ <laughs> ขออภัยขออภัยขออภัยที่ไม่พิ้วจนเกินไปนะครับ สี่ควายเหี้ยเปิดวีสี่ไอ้สัตว์ เนี่ยไอสัตว์กูไม่ต้องใช้ วี สี่ ด้วย วี สาม ก็พอกูอะจะจอกไอ้เหี้ย ขอตึงนิดนึงนะครับน้องๆ เอ้ยเนี่ย ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์ทำเหี้ยอะไรสัตว์มาดิ เชี่ยไก่เชี่ยไก่เอ้ย มาดิ มาดิควายหนีไปไหนอะ หนีไปไหนโง่หนีไปไหนโง่ มึงก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยใช้ วี สี่ อ่ะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูดึงสวนด้วยมาดิ มาดิมาดิ น้องก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับน้อง ฟอร์มตึงเยอะฟอร์มตึงเยอะ อ่ะพี่ไม่ใช้ วี สี่ ด้วย มาดิ เหี้ยอะไรสัตว์ ทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ย โอ้ยเหี้ยแมมมอมาเสือก เฮ้ย อย่าอย่า ทำไรเฮ้ยทำไรเฮ้ย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และผลปีศาจแทบทุกผล การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เว้ยมึงก็ได้แค่เปิดกีตาร์แหละน้องไม่ได้เปิดใจเขาหรอกเหี้ยแม่งเอ้ย อะไร โอ้ยเหี้ยแม่งทันไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยชิบหายชิบหาย ไม่โดนเฉยไอ้เหี้ย skill ดาบกูไม่โดนเฉย เหี้ยแหลกเฉยเหี้ยแหลกเฉยเหี้ยแหลกเฉย เชี่ยแหลกเฉยเหี้ยแหลกสามสามเว้ยมาดิอาจจะแพ้ไปแค่รอบเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับทำไมหยอกน้องมันมาเยอะเว้ยมันมาเยอะเว้ยมันเอาคืนเว้ยอะไรวะมาดิควายจะเอาต่อ มาดิเจอดาบเลนโกคุเจอดาบเลนโกคุเจอดาบเลนโกคุควายโง่ควายโง่ ควายโง่ มาดิดูเลือดดูเลือดเจอกูดูเลือด มาดิอุ้ยเหี้ย ฟอร์มตึงนะฟอร์มตึงนะ ฟอร์มตึงนะ ฟอร์มตึงนะไอ้โง่ ตายไปดิโง่ เฮ้ยไม่ตายเฉย ฟอร์มตายฟอร์มฟอร์มไม่ตายเฉย มาดิโง่ เจอหลุมไม่มีสิ้นสุดเจอหลุมไม่มีสิ้นสุด อย่างนี้ก็ต้องตายแล้วป่ะเอาเหี้ยไม่ตายเฉย นี่ไง ดักรอมึงออกมาพอดีโง่ เออก็แหละดาบเลนโกคูคู่กับผล dark เนี่ยมันก็ประมาณนี้เลยความโหดของมันนะแม่งแทบไม่มีสิ้นสุดเหมือนที่ skill C มันบอกหลุมไม่มีสิ้นสุดจริงมา combo ให้ดูทีนึง มาดิ มาดิ มาไหนเอ้ย เอาเอาเอาโดนอย่างเงี้ยโอ้โหเหี้ย combo ต่อนะมึง เอ้ยเหี้ย skill ไม่โดน มาดิโง่ มาดิโง่ มาดิโง่มาดิโง่ตายไปดิเหี้ยตายไปห้าตัวแล้วมึงอะไอ้โง่ แล้วแค่นี้เหรอแล้วแค่นี้ไปเรียกเพื่อนมาช่วยไหมไอ้สัตว์ดูดูมันแค้นนี้มันไม่ยอมเลิกกับผมสักทีเนี่ยอะไรของมึงเนี่ยมึงเลิกได้ยังเนี่ยมึงร้อนไม่เลิกเลยนะ นี่ เจอเอาเอ้ยเริ่มเหนื่อยมึงอะมาดิเข้ามา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเจอเลนโกคูโอ้โห มาดิโอ้โห อ้าเอ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่โดนโดนแล้วเอ้ยโดนแล้วหือ skill ว่าว มาดิ มาดิหนีก็โดนรัวๆดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิต่อยทีต่อยที โอ้ย โดนอย่างเงี้ย โดนอย่างเงี้ย เยอะมีคนมาเสือกมีคนมาเสือก เฮ้ย หนีไปไหนอีกอ่ะ เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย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 เฮ้ยไม่ได้ล็อกขออนุญาตเม้มปากแป๊บนึงครับท่านผู้ชม เยอะแม่งรู้ดีไว้สัตว์ มาดิตายดิควายได้แค่นี้เหรอมึงเอาด้วยคนป่ะมาดิเปิดแล้ว เปิดแล้วก็เข้ามา อยากให้กูแปลงร่างเองนะไอ้สัตว์ ดิเฮียดิเฮียมาดิ ดิเฮียมาดิเฮีย มึงอยากให้กูบ้าอีกนะไอ้สัตว์ บังคับให้กูแปลงร่างเลยนะมึงบังคับให้กูแปลงร่างนะไอ้สัตว์ แม่ลูหมอ ลูหมอไอ้สัตว์ไอ้เฮียมันหนีไปไหน มาดิสัตว์มาดิมาดิไอ้โง่แตกมาดิโง่มาดิเยอะแยะเหลือเกินพวกมึงอะ <laughs> ตายไอ้เหี้ยโง่นั่นแหละไม่มีใครสู้กูได้กูคือโนวันในเซิร์ฟนี้ พอเออเหี้ยกูเหนื่อย เป็นยังไงกันบ้างครับกับผล Dark คู่กับดาบเรนโกคุซึ่งความตึงของมันเนี่ยก็ให้ระดับสิบเลยนะตัวเนี้ยคือใครเล่นเป็นเนี่ยมันก็เก่งอะแหละแต่ถ้าใครเล่นไม่เป็นเนี่ยก็ต้องฝึกฝนขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่ความที่เราจะได้เก่งไงจะได้เก่งแบบว่าเออ combo อะไรอย่างนี้ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และผลปีศาจแทบทุกผล การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์.